พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณคิม โคราสกี เทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงเดินไปกับเรา และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อ สิบแปด พระเจ้าทรงสถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง คุณคิมโคราสกีเป็นพยานว่า
เมื่อผมอายุมากขึ้น ดูเหมือนว่าจะต้องเข้ารับการรักษาหรือทำหัตถการทางการแพทย์มากขึ้น แม้จะเกิดขึ้นบ่อย แต่ความถี่เหล่านั้นก็ไม่ได้ช่วยให้ผมรู้สึกกังวลน้อยลงเลย สิ่งที่ช่วยได้จริงๆ คือการจำไว้ว่าต้องอธิษฐานก่อน ไม่ใช่เพียงแค่อธิษฐานเงียบๆในใจเท่านั้น ก่อนเริ่มทำหัตถการ ผมมักจะถามหมอหรือหมอฟันว่า ไม่รังเกียจใช่ไหม ถ้าผมจะอธิษฐานสั้นๆ จากนั้นผมก็ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรทุกคนในห้อง ขอพระเจ้าทรงนำมือของคุณหมอ และขอให้ผลลัพธ์ออกมาดี พร้อมกับการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว จนถึงตอนนี้ ยังไม่เคยมีใครปฏิเสธเลย ในบางครั้ง ผมยังเห็นสีหน้าของคุณหมอสงบลง ขณะที่พวกเราหยุดชั่วครู่เพื่อพูดกับพระเจ้า เป็นช่วงเวลาสั้นๆของความสงบ ท่ามกลางวันทำงานที่เร่งรีบของพวกเขา ช่วงเวลาแห่งการอธิษฐานเหล่านี้ เตือนผมให้เลิกจดจ่อกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ให้หันกลับมามองว่า พระเจ้ากำลังเดินผ่านช่วงเวลานั้นไปพร้อมกับผม ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในช่วงเวลาที่วิตกกังวล ข้าพเจ้าจะใช้เวลาในการอธิษฐาน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อบุคลากรทางด้านสาธารณสุข ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เข้าไปหาพระองค์ พร้อมด้วยความต้องการของข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ข้าพระองค์ทราบว่า พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเสมอ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการพระองค์ ขอทรงเดินไปกับข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานตามที่พระเยซูทรงสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษ ผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริ เป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ